ส่งงานครับ Toyota เอ ซี วี สี่สิบ Camry นะฮะ คันนี้จัดเป็นโปร ห้าพัน นะฮะ โปร ห้าพัน ของ Toyota จะไม่มีตั้งวาล์วนะฮะ มีล้างหัวฉีด test หัวฉีด overhaul หัวฉีดเต็มระบบนะฮะ เปลี่ยนไส้กรองสแตนเลสด้วยนะครับ แล้วก็ล้าง map sensor ล้าง เอ เอฟ sensor ล้างลิ้นปีกนะครับ แล้วก็ reset idle ให้นะครับ แล้วก็ remap นะฮะ คันนี้ remap ใช้งานน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ ก็ตามสไตล์ Toyota นะฮะ ท้ายหนาๆนะฮะ ปรับให้ใหม่หมดนะครับ ต่อเกียร์กระชับขึ้น เนียนขึ้น รอบลึกขึ้น มาไวขึ้นนะฮะ โอเค คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ Wideband นะฮะ ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊ส เวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนนะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ มาโตโยต้าผมไม่เปิดรอบให้นะฮะ ค่อนข้างอันตราย <laughs> ไม่เหมือน Honda นะฮะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดู speed test กันนะครับ คันนี้ล้อเดิม ท่อเดิม โรงงานนะครับ ล้อน่าจะขอบ สิบหก นะฮะ หรือ สิบเจ็ดนี่แหละ มา speed test นะครับ เปิดแอร์เกียร์ D นะครับ โหลดจริงทุกอย่าง น้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ อ่ะไป โอ้ยเลื้อยเลื้อยว่ะ รอบลึกขึ้น ต่อเกียร์ไม่ห้อย กระชับขึ้น นะฮะ โอ้โห ท้ายอย่างสวย มาไวแท้อ่ะไอ้ยาโอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Toyota เอ ซี วี สี่สิบ นะฮะ Camry นะฮะ ลองดูครับ อะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะฮะ อัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ ก็พีจูนนะฮะ Toyota จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือจะจัดเป็นโปร ห้าพัน อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ ก็ทำครบหมดเลยนะฮะ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดจูนอย่างเดียวนะฮะ ไม่ทำอย่างอื่นนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่ก็จูนอย่างเดียวนะฮะ บวกค่าเดินทาง แล้วก็ติดตามได้ทั้ง สี่ ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok ครับ สี่ ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็แอดไลน์ได้เลยนะฮะ พิมพ์ P-Tuned Remap Honda เจอทั้ง สี่ ช่องทางเลยนะฮะ ก็ส่งงานสำหรับ Camry ACV สี่สิบ นะฮะ โปร ห้าพัน จูนจูนน้ำมัน E ยี่สิบ นะครับ อ่ะ รอบลึกขึ้น มาไวขึ้น ต่อเกียร์เนียนขึ้น กระชับขึ้น ขับสนุกกว่าเดิมนะฮะ ขอบคุณครับ